จากพิมายไปดูการซ้อม กลองยาวกันที่อำเภอโชคชัยกันต่อเลยนะคะซึ่งบรรยากาศการซ้อมรำกลองยาวร่วมกับการแห่เทียนสุดมันเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศที่โชคชัยพร้อมๆกันค่ะคุณผู้ชมโดยการแกะสลักเทียนพรรษาของคุ้มวัดต่างๆที่อำเภอ โชคชัยก็ยังคงคึกคักเหมือนกันไม่แพ้ที่พิมายเลยโดยช่างแกะสลักเทียนพรรษาที่อำเภอโชคชัยรวมทั้งชาวบ้านและพระสงฆ์นะคะก็พากันแกะสลักเก็บรายละเอียดขบวนต้นเทียนกันทั้งวันทั้งคืน ที่วัดโบสถ์คงคาร้อมตำบลกระโทกอำเภอโชคชัยก็มีการจัดทำขบวนเทียนพรรษาคืบหน้าไปแล้ว 70% เตรียมพร้อมจะเข้าร่วมงานแห่เทียนพรรษาของเทศบาลตำบลโชคชัยในวันที่ 19 กรกฎาคมนี้ จากนั้นจะนำขบวนเทียนพรรษาเดินทางเข้ามาร่วมงานแห่เทียนพรรษาของทางเทศบาลนครราชสีมาซึ่งจะจัดขึ้นพร้อมกันทั้งจังหวัดบริเวณรอบลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี ในวันที่ 20 และ 21 กรกฎาคมนี้ โดยบรรยากาศการเร่งทำขบวนเทียนนะคะก็ค่อนข้างคึกคักแล้วก็ระหว่างการทำขบวนเทียนนั้นก็จะได้ยินเสียงการตีกลองยาวกับการเสียงสนุกสนานเฮฮาเพราะว่ามีชาวบ้านกำลังซ้อมรำกันอยู่นะคะซึ่งพบว่ามีทั้งวัยรุ่นหนุ่มสาววัยกลางคนและผู้สูงอายุในพื้นที่ตำบลกระโทกหลายสิบชีวิตมาพร้อมใจร่วมกันซ้อมร้องเพลงบรรเลงกลองยาวฟ้อนรำกันอย่างคึกคักสนุกสนานเพื่อเตรียมมาร่วมงานเทศกาลแห่เทียนแสดงให้เห็นถึงศิลปะดนตรีการร้องลำทำเพลงของท้องถิ่นที่มีมาอย่างยาวนานทำให้สร้างความสนุกสนานบันเทิงเริงใจให้กับนักท่องเที่ยวที่มาร่วมงานเทศกาลแห่เทียนพรรษาในครั้งนี้ โดยชาวบ้านได้อาศัยช่วงเวลาว่างเว้นจากหน้าที่การงานจากการทำไร่ทำนาในช่วงค่ำๆก็มารวมตัวกันอยู่ที่วัดมาซ้อมกันอย่างพร้อมเพรียงกันแบบนี้ค่ะ ขณะที่ทางผู้นำชุมชนก็มีการนำหลอดไฟมาประดับประดาเอาไว้ทั่ววัดเพื่อให้นักดนตรีและนางรำได้มาซ้อมกันอย่างเต็มที่แสดงออกให้เห็นถึงความรักความสามัคคีของชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้เป็นอย่างดีเลยค่ะ